รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คนหนึ่งรักเสียงดนตรี ส่วนอีกคนพลีสองขาเพื่อตลาดทั่วโลก
อาจจะต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสองคนเหมือนกัน คือหลงไหลการเดินทาง
พาซ่าบาซาร์ ออกเดินทางไปพร้อมๆกับเรา
ค้นหาตลาดทั่วทุกมุมโลก
พาซ่าบาซาร์
พาซ่าบาซาร์ ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว การท่องเที่ยว Hongkong สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
อุ้ยไอดีใจจังเลยอ่ะได้ขึ้นรถรางครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ยว่าแต่ผ่านเฉลิมไทยป่ะ
พี่ตั้งแต่ยุคเฉลิมไทยมีรถรางไหม
ว้าย
<laughs> ว้ายนี่เราอยู่ที่ Hongkong ที่นั่งรถรางที่บอกว่าเป็นขนส่งมวลชน สายแรกยุคแรก
อ๋อ
แบบแรกของ Hongkong
อืม อืม
และรางนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นรางเดิมที่ใช้มาร้อยกว่าปีแล้วด้วยค่ะ สำหรับพาซ่าบาซาร์สัปดาห์นี้นะคะ เราจะไปกันที่ตลาดหลากหลายเลยทีเดียว แต่ว่าตลาดที่เราจะไปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตลาดที่รถไฟสายนี้แหละรางรถไฟรางนี้แหละ พาเข้าไปกลางตลาดเลย
อื
นี่
ม
ว้าว
ขณะนี้เราสองคนอยู่ที่ตลาดล่มหุบแม่กลองสมุทรสงคราม
ไม่ใช่
เอ้า
เราอยู่ที่ตลาดสดชุนเยิงค่ะซึ่งเป็นตลาดที่คนพื้นที่ที่นี่นะที่
อ๋อ
Hongkong เขาก็จะมาซื้อของซื้อเอ่อเสื้อผ้าซื้อของกิน
อ่า
ของใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตลาดนี้
เดี๋ยวเราไปดูตลาดกันนะว่ามีอะไรบ้างฉันเห็นมีกล้วยหักมุกด้วยอ่ะ
ใช่ โอ้โหหักหักแรงมากเลย
อืม
<laughs> หักมุก
รากบัวรากบัวชอบมากเลย
อันนี้ ต้มน้ำรากบัวไงหั่นฝางๆ
ราก เออต้มน้ำรากบัวใส่น้ำตาลทรายแดง แก้ร้อนใน
ว้าว
ว้าวกั้งเต้นยังเป็นๆอยู่เลย
กุ้งกุ้งกุ้ง
เอ้ยกุ้งเหรอ
กุ้ง
<laughs> แบบนี้นะ
อุ้ย นี่หอยอะไรอ่ะ
หอย
หอยกาบ
หอยกาบใช่ใหญ่มากเลยนะเนี่ยตัวเดียวอิ่มทั้งครอบครัวเลย
อันไหนอันนั้นอะไรเป่าฮื้อสดเหรอคะ
นี่หอยเป๋าฮื้อ
โอ้ไม่เคยเห็น
เก้าสิบบาทเอ้ยเก้าสิบ
น่าจะขีดละ
น่าจะ ตัว น่าจะตัวละเก้าสิบนะ โอ้โหหมูของเขาแบบเขียงหมูเขาไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรเหมือนบ้านเราเลยนะ คือแบบว่ามัน
สังเกตไหมมันไม่มีกลิ่นคาวแล้วไม่มีแมง
มัน ไม่มีแมลงวันด้วย
อันนี้แปลว่าเขาฉีดปะ
เปล่าที่ Hongkong ไม่มีแมลงวัน
อ๋อเหรอ
อ๋อสงสัยเพราะเท่าที่เรามาเนี่ยเคยเจอหรือเปล่าล่ะไม่เจอเลยสักตัว
ไม่เคย ใช่ค่ะ
ยุงก็ไม่มีเฮ้ยทำไมดีอย่างเงี้ย
ยุงมีที่เกาะ
เหรอ
แต่ว่าที่นี่ไม่มี ว่าว่าว่าอะไรสิ
係呢個叫善子，
กิวสิงจี
係善子。
สิงจี
อืม
ตกตก
อ๋อคิดว่าเดี๋ยว
หอยจีหอยจี
เราก็ต้องล้างโคลนนี้ก่อนแล้วก็เอาไปทำอาหารอะไรก็ได้ตามแต่ชอบเลยหอ่ยตลับใหญ่มากเลยไอมีขนาดเล็กขนาดใหญ่
อืม ใช่ใช่ ใช ร้านนี้เขาจัด
หอยนางรม
เขาจัดน่ากินนะ
นี่มันผักอะไรอ่ะ
ผักอะไรอ่ะ
คล้ายๆตระกูลบรอกโคลี่หรือเปล่าที่เขาจะกินไอ้ตรงตรงนี้มันอะ
น่าจะใช่น่าจะใช่
หรือเปล่า เออ หนักด้วยนะ
ไอ้นี่อะไรอะพี่
ใบมันเทศไงเคยกินมันเทศแล้วเคยเห็นใบมันไหม
ไม่ไม่เคย
นี่แหละใบมันเทศ
ทำอะไรคะ
อุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่เอาไปผัดน้ำมันหอยอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
เอาไปผัดเนี่ย อ๋อ
อืม
โอ้ยนี่มันร้านเด็กเส้นนะพี่
ใช่ดูซิเลือกเอาจะเอาเส้นแบบไหนนะคะเส้นสีเหลืองเส้นสีขาวอ่ะฮะ
บะหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไร
มักกะโรนีพาสต้ามีหมดทุกอย่าง อุ้ยเส้นเขาน่าจะดีด้วยนะเนี่ย เห็นแล้วอยากทำก๋วยเตี๋ยวอีกอะ
เส้นเส้นดีนี่คือดูความมันหรือว่าดูดูตัวเส้นนะ
ดู ดูความมันด้วยดูตัวเส้นดูมันแบบนุ่มไงเหมือนกับว่าเหมือืนกับดูแล้วมันแป้งมันจะนุ่ม
อ ม ลองเอากลับบ้านไปกินไหมพี่
อืมน่าสนใจเหมือนกันนะไหนๆก็มานี่แล้วเอาเส้นนั้น
เอาเอาไปให้พี่ทำกินให้ดีกว่า
อ่ะ อันนี้แหละหมี่ซั่วหมี่ไข่
อันนี้นะ
อันนี้เส้นแบนใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อันนี้น่าจะ original เขาไหม
อันนี้มันเหมือนจะเป็นพรีเมียมหน่อยอ่ะอยู่ในกล่องน่าจะเป็นเส้นเล็กๆเป็นเส้นหมี่ซั่วเล็กๆอ่ะอืม
เพราะว่า อ๋อ โอ้พุ่งเลยพุ่งเลยค่ะคนนี้
พอดีมาเจอร้านที่ถูกใจร้านนี้ดังมากเป็นเมนูที่สารพัดเมนูมะม่วงนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมะม่วงพุดดิ้งมะม่วงโมจิมะม่วงนะคะมีทุกอย่างที่เกี่ยวกับมะม่วงซึ่งมะม่วงบ้านเราก็เยอะนะเราน่าจะทำมั่งแต่ว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่เป็นขวัญใจวัยรุ่นวัยรุ่นทุกคนเนี่ยจะต้องไม่เอ่อไม่พลาดร้านนี้นะถ้าใครพลาดแสดงว่าไม่ใช่วัยรุ่นเพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะเดี๋ยวเข้าไปในร้านค่ะ
เออ วัยรุ่นนี้พุ่งมาก่อนเลยอ่ะร้านนี้
เราได้มาแล้วนะคะทุกสิ่งที่เราสั่งไปร้านชื่ออะไรรู้ป่ะ
ชื่ออะไรคะ
ห่วย ห่วย ห่วยหลู่เซิน
โอ้ตะกี้ผันอยู่เหรอนึกว่านึกว่าชื่อแบบ
คือแบบว่าภาษาจีนเราไม่ค่อยคล่องไง
ห้วย ห้วยหลูเซิน
ห่วยหลู่เซินนะคะ
จะมา
ลองเลยลองเลย
ชิมดีกว่า
พุดดิ้งเนี่ยสุดยอดนะ
มันเหมือนมะม่วงพี่รู้จักมะม่วงทองดำไหมที่มันลูกใหญ่ๆแล้วกลิ่นมันจะแบบเยอะๆหน่อยอ่ะลูกใหญ่ๆอ้วนๆแต่สมัยนี้ไม่ค่อยเห็นมะม่วงทองดำแล้วนะคะแต่เนี่ย
อืม ไม่หวาน
กลิ่นเหมือนมะม่วงทองดำแล้วก็ไม่หวานมาก
ถูกใจมากๆณจุดนี้อืม
อันนี้ก็คือ โมจิมะม่วง
อ่า
เดี๋ยวให้ดูโอ้โหข้างใน
โอ้โห มะม่วง
เย็นๆด้วยเขาเสิร์ฟแบบเย็นๆโมจิ นี่นะคะ เดี๋ยวชิมเผื่อก่อน อือหือ
ชิมเผื่อมั่ง ตัดเข้าไป อืม มะม่วงแท้ๆ
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว แอร์เอเชียโก ดอท คอม เว็บเดียวเที่ยวคุ้ม
เฮ้ยนี่ไอ เราเดินตะกายขึ้นภูเขามาเหมือนเข็นครกเนี่ย เรามาดูอะไรกันเนี่ย
มาดูตึกนี้ค่ะ ตึกนี้เนี่ยเป็นตึกเก่าค่ะพี่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เป็นตึกเก่าแก่ของที่นี่
อือหือ
เพราะว่าตึกนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นโรงเรียนประถมแบบตะวันตกแห่งแรกของ Hongkong เลยนะคะ
อืม
แล้วตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยตึกเนี่ยก็ถูกทำลายไปเยอะค่ะพี่
เอาแล้วไอเกิดแล้วเหรอไอถึงได้รู้ว่าสมัยสงคราม
ก็ตอนนั้นก็เป็นนายพลไม่ไม่ใช่
<laughs>
ก็ก็อ่านจากข้อมูลแล้วคือน่าสนใจมากก็อยากจะมาดูให้เห็นกับตาว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างก็พอหลังสงครามโลกเขาก็มีการรีโนเวทนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นเอ่อเปลี่ยนเป็นแฟลตให้ตำรวจอยู่
อ
แล้วหลังจากเป็นแฟลตตำรวจแล้วเนี่ยก็ปล่อยร้างค่ะพอปล่อยร้างเนี่ยก็เลยคิดว่าที่นี่เนี่ยเขาน่าจะอนุรักษ์มาใหม่
ื ม อืม อืม
โดยการที่จะให้เป็นศูนย์กลางการออกแบบแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะคะ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีดีไซเนอร์เยอะมากเลยค่ะมาเปิดบูธแล้วก็มีร้านค้าเยอะแยะที่เป็นร้านเกี่ยวกับดีไซน์มีอาหงอาหารด้วย
อืม อ่าฮะ อืม
ซึ่งร้านจะเป็นไงว่าเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้ใจเนี่ยเดินซื้อของแล้วล่ะ
อ่าฮะ
แต่ขายังไม่ไหวยังหอบอยู่
อืม นี่นี่ใจใจก็ไปชิมอาหารแล้วล่ะเห็นได้ข่าวว่ามีอาหารด้วยอืม
แต่ขายังยังหอบอยู่
ค่ะเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราลุยต่อกันเลยนะ
แต่ร้านเนี้ยของสวยเยอะ
ทางไหนทางนี้เหรอ
Sorry, thank you.
อุ้ย
น่ารักอ่ะ โหที่นี่สวรรค์ของคนที่รักบาสเกตบอลเลยทีเดียวนะ เขาเก็บสะสมแล้วก็เรื่องราวของนี่คนนี้ใครนี่ไมเคิลจอร์แดน ป้าบนี่
เสื้อตัวใหญ่มากอ่ะนี่ใส่จริงหรือเปล่าเนี่ย
นี่เราเราใส่ไม่ได้นะพี่ต้องพี่แอลได้ไหม
นี่เราต้อง
พี่พี่แอลใส่เป็นกระโปรงเลยปะ
ไม่ไม่น่านะเป็นผ้าห่อมากกว่า
เป็นกระโปรงนี่ใส่แล้วยาวเนี่ย
<laughs> ดูสิภาพวาดก็สวยๆทั้งนั้นเลย วาดหรือว่าภาพถ่าย
ภาพภาพวาดค่ะเป็นสีน้ำมันนะนั้นอะ นี่คือดีไซเนอร์ที่ออกแบบเครื่องประดับทั้งหมดที่เราเห็นในร้านเนี่ยแล้วก็ทำด้วยตัวเองที่สำคัญน่ารักด้วยแหละดูก็มีสมาธิในการทำเนาะ
อือหือ เสียวฟันละเซ่
เออ คือเสียวมือเขาด้วยแหละ
เสียวมือ
อันนี้อย่าเพิ่งไปคุยกับเขานะเพราะว่าเขาต้องมีสมาธิในการเลือก
อืมอืมอืมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเลี่ยงไปดูเครื่องประดับดีกว่าไป
เขาสอนทำด้วย
เอาเหรอ
ใช่เขามีเวิร์กช็อปทุกวันจันทร์พี่
อืมค่าเรียน
ว่างๆพี่มาเรียนได้
ค่าเรียนเท่าไหร่เนี่ย
เออเขาไม่ได้บอกแต่ว่าไม่น่าจะแพงเขาน่าจะเป็นเวิร์กช็อปได้
อ่าฮะ
อันนี้เหมาะพี่มากๆใช่
น่ารักมากเลย มันคือตุ้มหูใช่ไหมเนี่ย
ได้ค่ะว่าเป็นแหวนนะคะพี่คะเป็นแหวน
เป็นแหวนอุ๊ยแหวนเหรอ
พี่ต้องใส่นิ้วก้อย นี่น่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก
โอ้โห อะไรจะเก๋ปานนี้
ใช
คิดได้ยังไงเนี่ย
่ นี่ถามชื่อแล้วก็ชื่อ Pinky Wong นี่ดีไซเนอร์
พิงกี้วอง
Pinky Wong โอ้เป็นไงคะพี่สำหรับ พี เอ็ม คิว ตรงนี้
ตื่นตาตื่นใจมาก มา Hongkong หลายครั้งหลายหนแล้วนะคะ ครั้งนี้เนี่ยแปลกใหม่ไปกว่าเดิมมากๆเลย
อ
ไม่คิดืเลยว่าแฟลตตำรวจเก่าเนี่ยจะ
ม
renovate ออกมาได้น่าสนใจขนาดนี้
เก๋
นี่เราเดินเท่าไหร่ก็ยังเดินไม่ทั่วเลยนะ
มาก นี่เราเดินแค่กี่ชั้นเองสามชั้นคือเมื่อยแล้วอ่ะ
เราเราเราเมื่อยแล้วอะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยยังมีอีกหลายร้านเลยที่น่าสน่ใจ
ใช่แล้ว ใช
ดังนั้นนะคะ ใครที่คิดจะมาเดินเล่นที่ตึกนี้ ต้องเตรียมกระเป๋าสตางค์แบบใบใหญ่ๆหน่อย เงินหนาๆหน่อยนะคะ
โอ้โห
ฮะ
ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าถ้าพี่เอามาเนี่ยก็แค่เตรียมบัตรเครดิตธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย มาใบเดียวก็พอ
อ๋อ ลืมไปว่าเรามีบัตรเครดิตยอดเยี่ยมขนาดนี้
คือบัตรเดียวเนี่ยสามารถแบบว่ารูดได้แล้วก็ชาร์จแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อื
เขาบอกแล้วว่าบัตรเครดิตธนาคาร
ม
ซี ไอ เอ็ม บี ไทยบัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยวค่ะคุณพี่
อ๋อ เพราะฉะนั้น
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ค่ะ
ช็อปได้ตามสบายใจ อยากจะเข้าร้านนู้นออกร้าน่นี้นะ
เดินเข้าออกใช ใช่ ช็อปได้เลยค่ะ
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
พี่
เฮ้ย
ไม่รู้จะเลือกร้านไหนเลยอ่ะ
ร้านนี้ ร้านนี้
เยอะเยอะเยอะ
ทักชีกี King of ดิ่มดำ
ไม่แถวนี้คือแถวนี้ตั้งแต่เดินเนี่ยมันล้านลานมากคือมันเป็นร้านยานอ่ะยานร้าน
อุ้ย เป็นยานยาน
เห็นไหม
ถึงกับลนล้าน <laughs>
ล้นลานเลยทีเดียวคือเป็นย่านร้านอาหารหรือว่าของกินเยอะมาก
เออ อย่างร้านนี้
อืม
มีหลายเมนูที่เห็นแล้วแบบโอ้โหเรดาร์บอกว่าให้เดินเข้าไปอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอสำรวจอีกหลาย ๆ ร้านดูก่อนนะคะ แต่ปกติเนี่ยย่านตรงนี้เนี่ย Temple Street นะคะเขาก็จะมีรถเข็นมีอะไรเงี้ยคือวางของขายเหมือนกันก็เป็น Night Market เหมือนกันแต่วันนี้เนี่ย
อืม
น่าจะ เดี๋ยวเราดอรอดูอาการแกอีกสักนิดนึง
กำลังเพิ่งตั้ง อ่า
อ๋อ ก็คือแบบว่าเป็นแบบลูกชิ้นจิ้มปิ้งแบบจิ้มอ่ะลวกอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ จิ้ม
คือเขาจะลวกให้แล้วเราก็กินกับน้ำจิ้มแบบนี้
อ่าฮะ อันอันนี้ อ่า fish or not fish ball
อ๋อ fish ball
ลองสักไม้ไหมไอ
เออเออ six
หกหกไม่ใช่สิบ
six โอเค
อ๋อน่ารักน่าเอ็นดู
อ๋อ เอา medium ไหม medium medium spicy ว้าว
โอเค medium ก็ได้ กลิ่นหอมของน้ำจิ้มเขาอะ มีนี่ด้วยนะ มีขมิ้น
อ๋อโอ้ละ
ร้านนี้เปิดเพลงมันอะ
อันนี้ เปิดเพลงเร้าใจมาก อ่ะ
อ่ะไอชิมไอชิม
อ่ะกินปะ น้ำจิ้มเขาจะออกหวานนิดๆออกแนวลูกชิ้นแป้ง
อ่ะขอชิมหน่อย น้ำจิ้มเขามันจะออกกลิ่นแบบว่า มาเลอินโดแบบมีความเป็นขมิ้น
อืม ใช่ใช่
herb อืม
อืม อันนี้เป็น
ทันสมัยขึ้นมาอีกนิดนึงไม่ใช่
เป็นบะหมี่อุ้ยพี่บะหมี่ตับ
local เป็นคนชอบกินตับเหรอ
นิดนึง
ตับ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 
นี่อะไรไม่รู้ว่าร้านร้านเนี้ยนะเอา
อุ้ยตาย ร้านนี้น่าจะเด็ดนะคะเพราะว่าคนมุงเยอะมาก
ดูการตกแต่งร้านน่าสนใจเลยทีเดียวแล้วก็ผู้คนก็ยืนอยู่กันเยอะ
ทุกคนก็
ปิ้งน่าจะเป็นแบบปิ้งย่างจิ้มจุ่มอะไรเหมือนเดิมมะ มีหลากหลาย
อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้น่าสนลูกชิ้นปลา
ไอ้นี่อะไรอ่ะ ไอ้ว่าเหมือนร้านนั้นน่ะเพราะฉะนั้นน่ะพี่ลองอันอื่นดีกว่า
เหรอ เอาเผื่อว่าร้านนี้จะดีกว่าร้านนั้นไง
อ่ะได้พี่จะลองก็ได้ เอา
Chili chili yeah
เอาชิลลี่ดีกว่า
chili chili นี่ ดูสิว่าจะเหมือนเมื่อกี้เปล่า
โอ้โห
อือหือ มันก็
น้ำจิ้มถั่ว
เออ เหมือนมีถั่ว
อืม
แล้วก็
แต่อันเนี้ย
เค็มๆนิดนึง
อันเนี้ย แป้งแน่นกว่า
อืม นี่สามชั้นชัดๆเลยอ่ะ
อืม
มันเหมาะกับการกินมื้อดึกเหรอเนี่ย แต่ฉันก็กิน
ใช่ อืม
แต่ขัดใจนิดนึงอ่ะ ทำไมใช้กล่องโฟมก็ไม่รู้
ง่ายมั้ง
อืม
เดี๋ยวพอเรากินเสร็จเขาจะเก็บโต๊ะเลยค่ะพี่ ไม่เก็บโต๊ะอย่างนี้นะคือเก็บโต๊ะเลยอ่ะเหมือนไม่เหมือนปิดร้านอ่ะ
อืม อ๋อ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ปิด เพราะลูกค้ามาเขากางโต๊ะ
ไม่ได้ปิด เขากางโต๊ะ
อืม
อ่า ไม่ได้ไม่เกะกะทางเดิน
อืม นี่แหละ
ว้าวันนี้นะคะก็เดินช้อปปิ้งกันในถนนนี้เล็กน้อยค่ะก็
Temple Street
ใช่ก็เต็มกระปุกเต็มถุง
อ่า เต็มกระปุก
เต็มถุง พี่เอารู้สึกไงบ้าง
มีชีวิตชีวา สู้ซ่า สดใส
โอ้โห
ได้กินของอร่อย
โอ้โห
ใครที่มา Hongkong แล้วคิดว่าจะมาลดความอ้วนเนี่ย คงคิดผิดแล้วล่ะ
รอไปก่อน
<laughs>
คราวหน้าพวกเราจะไปตะลุยตลาดที่ไหนหรือไปค้นหาตลาดใหม่ๆตรงไหนคะห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะไปกับพวกเราพาซ่าบาซ่า
พาซ่าบาซ่า
โกตาคินาบาลู เมืองน่ารักบนเกาะชวา ประเทศมาเลเซีย ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางบกและทางทะเล พาซ่าบาซาร์จะพาคุณไปสำรวจตลาดอาหารทะเลที่สดถูกอร่อย และสนุกท่ามกลางบรรยากาศการซื้อขายที่คึกคัก มีสัตว์ทะเลให้เลือกมากกว่าร้อยชนิด พาคุณไปชมความงามของมัสยิดประจำเมืองและวัดจีน ออกเดินทางไปพร้อมกับเราค่ะ พาซ่าบาซาร์